วัน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้
มองว่าจริงจังเหรอ
ตอนนี้ผู้ชายเยอะมากนะคะ ดูนะคะพ่อต้องงงอยู่เมื่อกี้
เท่าไหร่เชียว
ดูนะคะ ผู้ชายเยอะไหมคะ ดูนะคะ อันนี้ชะนีนะคะ
ฮีโบค่ะ
ตอนนี้กำลังเดินขึ้นไปข้างบน มันแดดร้อนมาก
สุด
แดดร้อนมากค่ะ ร้อน
ไม่ร้อนจุง
เดี๋ยวเดินขึ้นไปข้างบนก่อนนะ
เล่นน้ำตกเล่นสิเล่น
น้ำตก ดูน้ำตก
เล่นเล่น
ดูน้ำตก ดูน้ำตก
น้ำร้อนได้ไหม
ถ่ายเล่นน้ำตกไงเล่นน้ำตก
ดูน้ำตก แต่วันนี้ผู้ชายเยอะ โอเคไหมจริงไหมคะ confirm confirm มา confirm เยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบน แต่อันนี้มันเป็นกลุ่มชะนีนะคะ ไม่ต้องดู เดี๋ยวมันก็โหนต้นไม้ค่ะ ดูน้ำไปก่อน ดูน้ำไปก่อน
มันจัดแรงมากเลย
ดูน้ำไปก่อน ดูบรรยากาศข้างล่าง ดูบรรยากาศข้างล่าง รถมาก อันนี้ทางเดินขึ้นมาเหมือนภูค่ะ เยอะมากค่ะ ชมบรรยากาศไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย